วันนี้นะคะปอตี้จะมาในบทบาทของ Makeup Artist เน้นย้ำว่าที่ตา ไม่ที่ตาที่ตา หนูต้องแต่งให้มีไม่ใช่ให้มีแต่งให้หนู สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB และไอเต้าถั่วเขียวหรือน้องปอ ปอ ปอ ปอตี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปอตี้จะมาในบทบาทของ Makeup Artist ที่จะมาแต่งหน้าให้ปิ่นนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ ซึ่งปิ่นได้ขัดเกลาไม่ใช่ขัดเกลาขัดเกลาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยว่า นี่อันนี้นะลูกแป้ง อันนี้ cushion อันนี้คอนซีลเลอร์ อันนี้ลิปสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือการแต่งหน้าของปอตี้ที่ปิ่นบ่มเพาะมาตลอดจนถึงอายุ1ขวบ10 เดือนนี้นะคะ ว่าฝีมือเขาจะ professional ขนาดไหนไปดูค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ให้น้องลองลงสกินแคร์ให้หม่ามี้นะคะ เริ่มต้นจากการเตรียมผิวด้วยการฉีดน้ำนะคะปอตี้ขาอันนี้ใช้ยังไงลูกฉีดหน้าให้มีหน่อย
ค่ะ
ฉีดหน้าให้มีนะคะ
มีเหม็น จิมือ
ฉีดมือเหรอฉีดมือ ฉีดมือแล้วต้องมาทาหน้าให้มีไหม
เต็ม
อ่ะเราก็ทาหน้าให้มีด้วย ทาหน้าให้มีด้วยสิ
ผมมาแล้วผมมา
หน้าโฉมมาใช่อ่ะมีฉีดเองก็ได้
ทิทิทิ ทิ
ต่อไปนะคะ เราก็จะลงเป็นตัวสกินแคร์ตัวถัดมานะคะ เป็น ปอตี้หยุดอ่านชินจังไม่ใช่เวลาอ่านเนี่ยตี้ทาตัวนี้ให้หม่ามีได้ไหม หนูตดแล้วเนี่ย ยืนตดเฉย มีทาเองก็ได้ ทา
จริงจังจริงจัง
ชินจังชินจัง อันนี้ก็จะทาครีมนะ อ่ะ เตรียมผิวกันก่อน
Okay.
ต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มลงในส่วนของ cushion นะคะ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการแต่งหน้าวันนี้ก็จะใช้เป็น cushion ของโซวาซูตัวนี้นะจ๊ะปาตี้มีจะลง cushion แล้วนะคะปาตี้จะแต่งให้หม่ามีไหม
จัง ที่เก่ง ที่เก่งนะให้หมามีให้ชิมให้ จิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้ม
เขาต้องใช้อะไรจิ้ม
ใช้แปรง
ใช่ใช้แปรงอ่ะจิ้มให้หม่ามีหน่อยแต่งให้หม่ามีหน่อยทาให้มีด้วย
ทาปาก
ไม่ใช่อันนั้นไม่ได้ทาปากหนูต้องแต่งให้มีไม่ใช่ให้มีแต่งให้หนู
มีแต่งให้หนู มีแต่งให้หนูปฏิ
อ่ะมีแต่งให้หนูปฏิก็ได้ค่ะ
จิ้มจิ้ม
สวยยังคะ
จิ้ม
สวยยังคะ
จิ้ม
สวยยังคะทำไมกินอะไรมาเนี่ย
จิ้มไปดู
ไม่ใช่
จิ้ม
คือตัวฟองน้ำเขามีรูนะคะเป็นคำว่าโซวาซูเขาก็เลยบอกว่าเราจิ้มเขาจนเป็นรูนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะติดต่างหูให้หมามีโอ้ยจิ้มหมามีลูกได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ให้มีติดเองไหมปอตีมาทาแป้งให้มีมาเดี๋ยวมีติดต่างหูเอง คาดผมให้หมามีนะคะปอตีหมามีคาดผมแล้วค่ะ ได้ไหมติด
ได้
โอเคตามนี้ ตอนนี้นะคะ ผมเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปมามิจะต้องทาแก้ม
ทาปาก
ทาแก้มก่อนแล้วค่อยทาปาก
นี่
ลิปสติกอยู่ตรงนี้มีเอามาแล้วลิปสติกอยู่นี่
ยิบใจอยู่นี่เอง
อยู่นี่อยู่นี่อันนั้นไม่ให้เล่นให้เล่นอันนี้มานี่มาโอ้โหเอามาแต่ละอันนะ Dolce Gabbana
ยิบใจ
Cœur de Peau
ยิบใจยิบใจยิบ
ลิปสติกจริงๆค่ะทุกคน โปรปะล่ะวันนี้ปอตี้จะใช้อันไหน
แค่อันนี้
อันไหนคะ
ให้มามี
ให้มามิวันนี้นะคะน้องปอตี้จะใช้เป็น Dolce Gabbana นะคะในขณะที่อีฉันเตรียมแบรนด์อื่นไว้ให้ไม่เอานะคะจะเอา Dolce Gabbana วันนี้เราจะใช้เป็นสี Hot Sand นะคะสีนูดนะคะช่างมีรสนิยมในการเลือกสีสนิกอะไรนะคะแล้วลิปสติกต้องทาไงทาปากให้มี่หน่อย
แก้
ทาแก้มเหรอ ทาปากสินี่มันลิปสติกเอ้ยทาปากลูกทาดีๆทาให้ตรงปาก
แก้
เดี๋ยวมันหักทาดีๆทาสวยๆสวยยังคะ สวยยังลูก
แก้
ทาแก้มเดี๋ยวเราใช้อีกอันนึงค่ะอันนี้ทาปากก่อนทาปากทาดีๆเนี่ยเหลืออีกนิดนึงเหลือปากนิดนึง สวยยังคะ
ทาปะฮานูน
ทาหนวดด้วยเหรอสวยยังคะ
ทาปะ
สวยแล้วหมามีสวยแล้วพอเก็บต่อไปเราทาอะไรต่อลูกทาตาหรือยัง
จ้า
อ่ะทาตาจริงๆแล้วปอตี้เขาจะถนัดทาตาเป็นอายแชโดว์แบบ stick นะคะอันนี้วันนี้ปิ่นจะใช้เป็นเมลินดาแท่งที่ปิ่นใช้ประจำนะคะ ทาให้มีไหมหรือจะให้มีทาเองทาตานี่ทาตาไม่ทาตาหมามีดีๆ ทาตาสวยๆทาตาหมามี มีทาเองก็ได้ปอตี้ไม่ทา
เพชรตกกระบอกเพชร จะตกเพชร
ไม่ใช่กระบองเพชรลูกอ้ายมันไม่ใช่ลูกนี่ทาตาให้มีทำงี้ดูนะดูปอตี้นี่มีทำให้ดูเขาทาอย่างนี้นี่
แก้ม
โอเคนะเสร็จแล้วเราก็จะไล่สีกันนิดนึงนะคะโดยการที่ใช้สีที่เข้มขึ้นปิ่นจะใช้เป็นตัวอายแชโดว์แบบฝุ่นเข้ามาช่วยคัดเบ้านะคะ
ไปตกกอง เขามาเสร็จ
แป๊บหนึ่งมีทาตาอยู่ สวยยัง
ยังไม่บ่อย
ยังไม่สวยเหรอยังไม่สวยมาแต่งให้มามีหน่อยสิทำยังไงให้มันสวยๆเนี่ยจิ้มยังไงจิ้มอันไหน
ทำอันนี้
อ่ะจิ้มนี้แล้วทายังไงคะ ทาตาทาที่ตาเนี่ยทาที่ตาคัดเบ้าให้มามีหน่อยตาลูกตา ใช่ตรงนั้นแหละ
กระบะ
ตาลูกตา ทาตา
กระบะ
ทาตา
ให้ใจจิก
ไม่ใช่อันนี้ไว้ทาตา เมคอัพเราก็ใกล้จะ complete แล้วนะคะก็เหลือเขียนคิ้วทาแก้มแล้วก็เขียนอายไลเนอร์นะคะซึ่งปอตี้ของเรานะคะ
จุม
ถนัดเรื่องการปัดแก้มเป็นพิเศษนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นของ Happy Sunday นะคะแบบ cushion มันจะเหมาะสำหรับเด็กนะคะเพราะว่าใช้ง่ายนะคะหมามิจะทาแก้มแล้วนะปอตีจะทาแก้มให้หมามิหรือเปล่าสรุป ไม่แต่งให้หมามิใช่ไหม
เก่งเอง
โอเคแต่งเองก็ได้
อาบน้ำให้มาน้ำหมดน้ำหมด
แก้มหมามีสวยยัง
อาบน้ำให้มามี อาบน้ำให้มามี
หมามีอาบแล้วค่ะเมื่อเช้านี้ มีกำลังปัดแก้มเป็นสีชมพูอยู่ อ่ะปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะอาจจะข้ามขั้นตอนนิดนึงเพราะว่า makeup artist ของเราก็ตามที่บอกว่าเป็น artist นะคะเพราะฉะนั้นความอยากจะแต่งให้มันก็จะขึ้นอยู่กับอารมณ์เขาเหมือนกันว่าตอนนี้ฉันอยากแต่งตอนนี้ฉันไม่อยากแต่งอะไรแบบนี้ดังนั้นเราก็จะต้องพึ่งพาตัวเองบ้างในบางทีนะคะอ่ะต่อไปปิ่นจะมาเขียนคิ้ววันนี้จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วของเมลินดานะคะมีคนเริ่มกินกระจกว้ายมันเจ็บไหมล่ะลูกปะโถเดี๋ยวก็หัวโนหรอก
มันเจ็บหัวโน
หัวโน
เทวนาเตตุ
ปอตี้ไง ปอตี้คิ้วหมามีสวยยังคะ
ตกใจ ตกใจ
ตกใจเลยเนาะ นั่งทับทุกอย่างเลยตูดหมึก
ทับทุกอย่าง
ใช่ทำทุกอย่างเขาคงรู้ว่าการ makeup ของเขามันไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าได้ทาปากออกนอกขอบนิดหน่อยนะคะก็เลยรู้สึก fail fail ก็เลยแบบฉันไม่อยากแต่งต่อเลยตามอารมณ์แบบของ artist อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ต่อให้เขียนคิ้วสวยไปให้ตายยังไงก็ไม่มีประโยชน์นะคะสำหรับปิ่นเพราะฉะนั้นก็เขียนให้มันจบคลิปไปนะคะขั้นตอนสุดท้ายหม่ามี้ต้องให้ปอตีช่วยเพราะว่าหม่ามี้ทำไม่ได้มันยาก เขียนตรงตาหม่ามี้นะปอตีเขียนคิ้วให้มีบ้างสิคะ คิ้วมีอยู่ตรงนี้นะลูก
ตรงนี้
ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ
หน้าผาก
คิ้วอยู่ตรงหน้าผากใช่ สวยยังคะ สวยยังคะ หม่ามีว่าคิ้วมียาวไปปะลูก
ยาวยาว
ยาวไปปะลูก ตรงตาเนี่ยมันต้องเขียนขอบตาตรงนี้ลูก
ยาวยาวย
ไม่มันต้องเขียนขอบตาตรงนี้ลูก
ยาวยาว
มันต้องเขียนตรงขอบตาลูก
ยาว ยาว
ตรงขอบตาเนี่ยปอตี้ตรงนี้
ยาว ยาวยาวชื่อยาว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 
กรีดอายไลเนอร์ที่ตาที่ตาเน้นย้ำว่าที่ตาไม่ที่ตาที่ตาตาอยู่ตรงนี้ตาอยู่ตรงนี้ ที่ตาแบบนี้ช่วยเล็งนะมีช่วยเล็ง จะประมาณใกล้ๆตรงนั้นแหละใช่ใช่ ตบท้ายด้วยลิปกลอสให้ปากดูฉ่ำวาววันนี้ปิ่นจะใช้เป็นของ NARS นะฮะตัวนี้นะฮะทำให้อะไรอะไรก็ดูดีขึ้น
หาย
ปอตี้หายไปไหนนะ ตอนนี้นะคะแก้มปิ่นรู้สึกว่ามัน drop ไปนิดนึงเดี๋ยวปิ่นจะเติมเป็น blush on แบบฝุ่นตบท้ายนิดนึงนะคะซึ่งการใช้แปรงเป็นอะไรที่ปอตี้ถนัดมากปอตี้ขา ปัดแก้มสุดท้ายแล้ว
ยาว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 
ยาว
ยาวขึ้น
ปัดแก้มไหมเอ๋ตกใจหมดเลยปัดแก้มไหม
ตกใจใจตกใจใจ
แล้วเราก็จะใช้เป็นสเปรย์น้ำนะคะ set makeup ครั้งสุดท้ายสเปรย์น้ำอยู่ไหนปอตี้ อันนี้นะคะเราจะใช้เซตหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
จ้องจ้อง
ก็มา close up ดูกันที่ makeup วันนี้ของเรานะคะ มันก็จะออกมาได้ลุคที่จะดูเป็น natural look ประมาณนี้นะคะ makeup วันนี้พี่จะเน้นเป็นโทนสี nude nude นะคะ ปากโทนนูดนะคะ มีความแบบว่าละมุนละมุนโดยการที่ว่าบางทีสีปากก็เชื่อมไปถึงสีแก้มก็จะมีความแบบ nude nude รับกันนะคะ ทั้งปากทั้งแก้ม
ยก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 
ในส่วนของอายไลเนอร์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า runway makeup ก็คือมันจะเน้นของความกราฟิก แล้วก็ซ้ายขวาอาจจะไม่เท่ากันจริงๆ แล้วมันเป็นสไตล์
หิว
makeup ในอนาคต
หิว หิว
ใช่ค่ะ ในส่วนของคิ้ว
หิว
คิ้ว
หิว
หิวอ้ายผมมีผิดที่หมามีแต่งหน้าตอนเที่ยงเองแหละลูก ในส่วนของคิ้วนะคะ ก็จะเป็นคิ้วแบบธรรมชาติ เราอาจจะไม่ได้เน้นคิ้วมากเพราะว่า
มาไม่อุ้มมาไม่อุ้ม มาไม่อุ้มจากบ้าน
แล้วเราอยู่ไหนลูก
นั่นนั่นนั่น
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะได้ makeup ประมาณนี้นะอ้ายอย่าดึงตังมี มีเจ็บ
เลือดออก
ใช่เลือดออกไหมอย่าอย่าอย่าปเตียอ๋ออย่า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 สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะจบ makeup โดยน้องถั่วเขียวนะคะ makeup artist รุ่นเด็กนะคะ ที่เป็นศิษย์รักศิษย์มือหนึ่งของ ZJB นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าถ้าใครอยากดู makeup look ปังๆ จากน้องถั่วเขียวอีกก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ